สวัสดีครับ กระผมนายชัยนันท์สัจจาวาทเป็นบุตรของนายโกศินทร์สัจจาวาทและนางอุ่นจิตประเสริฐสัง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะเกษตรศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ชั้นปีที่สี่ครับ สำหรับสถาบันนะครับ ทางมหาวิทยาลัยก็จะประกาศเพื่อคัดเลือกนักศึกษาเพื่อเป็นตัวแทน เข้ารับการประเมินนักศึกษารางวัลพระราชทาน เราก็เตรียมข้อมูลนะครับ หรือเตรียมกิจกรรมที่เราเคยทำนะครับ มาร่วมประเมินกับเพื่อนๆต่างคณะ ซึ่งในจุดนี้นะครับ ผมจะไม่มองว่าผมจะต้องเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยนะครับ ขอแค่เราได้มีโอกาสมาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างไร นั่นคือประสบการณ์ที่ดีของเราเสมอครับ ครับเมื่อเราได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักศึกษานะครับ เพื่อเข้ารับการประเมินรางวัลพระราชทานในระดับเขต เราก็จะเตรียมความพร้อมซึ่งก็จะมีความยากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ พี่ๆจาก สำนักงานพัฒนานักศึกษารวมถึงท่านรองอธิการ ท่านก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่แยกตามหัวข้อ เราก็จะใส่ข้อมูล เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราได้ทำหรือการเรียนของเรานะครับ รวมไปถึงรางวัลที่เราได้รับ ในแต่ละหัวข้อเพื่อให้ตรงตามที่เกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดครับผม สำหรับการเตรียมตัวในระดับสถาบันนะครับเราก็จะต้องติดตามประกาศจากทางมหาวิทยาลัย ซึ่งก็จะมีหนังสือเวียนไปตามคณะนะครับ เราก็พอได้รับทราบในตรงนี้แล้ว เราก็เตรียมข้อมูลนะครับ รวมไปถึงเอกสารหลักฐานต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมที่เราเคยทำนะครับ ทำตามแบบฟอร์มที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนด จากนั้นก็จะมาคัดเลือกรวมๆกับเพื่อนๆ หลายๆคณะนะครับ เรียกว่าจุดนี้เองเราก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้มิตรภาพกับเพื่อนๆต่างคณะเช่นเดียวกัน และพอเราได้รับคัดเลือกนะครับเป็นตัวแทนระดับสถาบันเข้า การประเมินในระดับเขตต่อนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าจะต้องใช้นะครับความสามารถรวมไปถึงข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดขึ้นมา โดยได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนานักศึกษา รวมไปถึงท่านรองอธิการบดีนะครับในการที่จะ ชี้แนะและก็ให้ข้อมูลจุดที่สำคัญในการเตรียมเอกสาร และก็สื่อสำหรับการนำเสนอในวันที่เราจะต้องไปประเมินในระดับเขตนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับก็เช่นเดียวกันทีนี้เราจะได้เจอเพื่อนต่างมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะเคยเจอกันมาก่อนจากกิจกรรมอื่นๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับการคัดเลือกรางวัลพระราชทาน เพราะเราได้พบเจอกับเพื่อนๆที่ มี ทักษะความสามารถที่หลากหลายแตกต่างกัน จะได้มาแชร์และแบ่งปันกัน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าสนใจมากๆครับผม